สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้กิจกรรมที่วัดที่หลักๆที่ดิฉันจะมาเก็บภาพ แล้วก็สังเกตการณ์พร้อมกับร่วมด้วยก็คือการฝึกโยคะ ซึ่งมีหัวข้อเต็มๆว่าโยคะธรรมะสมาธิ สอนโดยครูเชอร์หรือคุณเชอรี่ ซึ่งว่าได้มีโอกาสได้คุยตอนนั้นเมื่อวันที่ เก้า ที่วัดมีกิจกรรมคือการเคลื่อนย้ายท่านองค์ประธานเข้าพระอุโบสถนะคะ หรือที่เรียกว่ากันง่ายๆก็คือท่านหลวงพ่อหนุน แล้วก็เลยทราบเกี่ยวกับกิจกรรมการโยคะ ความจริงก็เคยเห็นแล้วจากเพจของทางวัดพุทธวิหารนี้ แต่วันนี้อยากจะมาดูด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็นำข้อมูลฝากถึงท่านที่สนใจ แต่ว่ายังไม่ทราบว่าที่วัดพุทธวิหารนี้มีการฝึกโยคะทุกวันอาทิตย์ แล้ววันนี้เริ่ม เก้าโมงครึ่ง ในส่วนของกิจกรรมของวัดวันนี้ก็ทราบคร่าวๆว่าจะมีการสาธยายพระไตรปิฎกทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ข้อมูลในส่วนนั้นด้วยช่วงนี้ก็เริ่มฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ จะเห็นว่าต้นใหญ่ๆตรงนี้ ตรงพื้นก็เอ่อมีใบไม้เยอะแล้ว อากาศก็เย็นนะคะ เป็นไปตามฤดูกาล แต่ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ วันนี้มาร่วมโยคะด้วยกันนะคะ แท้จริงแล้วที่วัดไม่ว่าที่จะวัดไหน อย่างที่วัดพุทธวิหารนี้นอกจากมีกิจกรรมโยคะธรรมะสมาธิแล้ว ก็จะมีการเรียนดนตรีไทย แล้วเมื่อก่อนนี้ก็เคยทราบว่ามีการสอนภาษาไทย ภาษาดัตช์ได้หยุดไปในช่วงที่โควิด แต่ตอนนี้นี่อะไรอะไรกิจกรรมอะไรก็เริ่มที่จะเอ่อเริ่มใหม่แล้วนะคะ ก็ติดตามเพจของทางวัด และส่วนที่วัดพุทธารามนะคะของท่านหลวงปู่ที่เมืองวาเวกทราบว่าเดือนหน้านะคะ สามตุลาคมก็จะมีการสอนแกะสลักโดยครูไก่แล้วก็ทีมงาน เพราะฉะนั้นติดตามทางเพจ ของวัดพุทธารามได้นะคะ ส่วนรายละเอียดและการสมัครในการที่จะเข้าร่วมด้วย และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกค่ะ ที่น่าสนใจสนใจทั้งนั้นเลย เพราะเราก็ทราบอยู่ว่าที่วัดเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมในการทำกิจกรรมของคนไทย ชุมชนคนไทย ซึ่งจะเป็นกิจกรรมทั้งพิธีทางศาสนา แล้วก็กิจกรรมที่เพิ่มเติมออกไปที่เข้ามาเสริมด้วย น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ ไปทำกิจกรรมกันค่ะ จิตใจ เบิกบานแจ่มใส จากที่เมื่อเช้านี้ได้มาร่วมการฝึกโยคะ ธรรมะสมาธิ กับคุณครูเชอ นะคะ ตอนเริ่ม เก้าโมงครึ่ง แล้วก็ได้ ทำกันสักครู่หนึ่ง เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีพิธีอื่นด้วย ที่ในบริเวณวัด พุทธวิหารนะคะ ถึงแม้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาแค่ ไม่นาน เพราะทราบว่าน่าจะเป็นหนึ่งชั่วโมงปกติแล้ว ซึ่งว่าถ้าอากาศดีเนี่ยก็จะเป็นทางด้านนอกนะคะ ถ้าอากาศไม่ดีก็จะเป็นในที่ ข้างล่างของพระอุโบสถนี้ และด้วยวันนี้มีสถานที่ที่ว่าจะต้องเตรียมพิธีก็คือการสาธยายพระไตรปิฎกนะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้แล้ว
สิตังโวสักกปรินามิเอ วังโค ภิกขเว ภิกขุกัลยาณมิตโต สัตตโพชฌังเค ภาเวติสัตตโพชฌังเค
ว่าดิฉันว่าเป็นสิริมงคลมากเลยที่ได้เห็น พระไตรปิฎกนี้ท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาส เอ่อเมตตาบอกว่าอันนี้เป็น พระไตรปิฎกเก่ามากเลยนะคะ จะเห็นว่าเป็นสี ดำๆอยู่ตรงนี้และดูไม่ออกเลยนะว่าข้างในจะเป็นอะไรยังไง ซึ่งท่านก็เมตตามาเปิดให้แล้วก็ให้ดูด้วยนะคะ เอ่อซึ่งในนี้ก็จะเป็นภาษาขอมแล้วจะมีรูปภาพ ด้วย เป็นฉบับที่ เอ่อท่านหลวงพ่อในสมัยก่อนนู้นที่ว่าเป็นคนที่ก่อตั้ง วัดพุทธวิหารมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ แล้วก็ ท่านย้ายมาหลายที่ แล้วก็จนมาถึงที่ปาป้าฟูเวก ซึ่งอยู่ในอัมสเตอร์ดัม แล้วก็ที่นั่นได้เกิด ไฟไหม้ และนี่ก็คือในส่วนหนึ่งที่รอดมาจากไฟไหม้ตอนนั้นนะคะ ซึ่งว่าเราได้เห็นกันในลักษณะอย่างนี้เลย
เนี่ยตีเขียนด้วยมือนะคนเดียวนะจารึกด้วยมือ ตีเส้นตีเส้นตีเส้นฮะ หลวงพ่อท่านได้มาอย่างไงไม่แน่ใจแล้วก็เราก็มามาแล้วก็มาเห็นท่านห่อไว้
เป็นภาษาขอม
เป็นภาษาเป็นภาษาของ เนี่ย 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 อืม
ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าเผื่อว่ามีพระอุโบสถที่นี่แล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นพิธีกรรมอะไรกันหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการอุปสมบทเนี่ย ก็จะทำได้สะดวก มีสถานที่ที่งดงามอย่างนี้ แล้ววันนี้ ก็ได้เห็นขบวนการแห่นะคะ พระไตรปิฎก ซึ่งว่าไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลย แล้วก็ความจริงแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่ามีการแห่ในลักษณะแบบอย่างนี้ด้วย นอกจากที่ว่าอาจจะเป็นการบวชนาคเอ่ย หรือเป็นการเวียนเทียนนะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นพิธีที่ เห็นแล้วเหมือนกับเราเข้าสู่ในช่วง เอ่อ เวลาการอื่นๆนะคะ แล้วก็ได้ทราบจากท่านพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มาจากอินเดียนะคะ ท่านก็เล่าให้ฟังว่า อ๋อ ไอเดียนี้คือได้มาจากว่าจากที่อินเดียนะคะ เมื่อก่อนนี้ หรือว่าคนอินเดียเนี่ยที่เขาจะ เอ่อ มีพิธีหรืออะไรสำคัญสำคัญเขาจะแห่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเริ่มพิธี ซึ่งว่านับว่าเป็นโชคดีที่ดิฉันได้เห็นแล้วก็จะนำภาพไป เอ่อ ให้ได้ชมกันด้วยนะคะ เราจะดู ว่ามีลักษณะท่าทางอย่างไร ซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็โอ้โหมันเป็นเพราะมีพระอุโบสถนะคะ เพราะฉะนั้นพิธีกรรมหรืออะไรที่อย่างอื่นๆ อย่างนี้ค่ะ ก็จะเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นบุญตาบุญใจของพวกเราเลยค่ะ ที่จะได้เห็นอีกต่อๆไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์พราหมณ์ที่เป็นตั้งแต่ยุคของเขาเอง และยิ่งมาเป็นคัมภีร์พระไตรปิฎก แล้วก็ยิ่งเป็นสิ่งไหนที่เขาบูชาอัน บูชาอย่างยิ่งบูชาอย่างสูงสุดนะครับ เขาก็จะ มีวิธีการแห่ก่อนที่จะนำไปประดิษฐานไว้แต่ละที่ต่างๆนะ
อืม
เราก็เลยว่าเออวิธีการครั้งนี้มันมีมาตั้งแต่ ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลน่ะนะ เราควรจะรักษาไว้ถึงแม้ว่ามันจะประยุกต์มาเป็นปัจจุบันก็จริง แต่เราอยากจะให้ผู้คนหรือว่าญาติโยมของเราที่มาเนี่ยได้นึกย้อนกลับไปว่าบรรพบุรุษของเราก็ทำมาแบบนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ ตอนนี้พิธีกรรมก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ท่านพระอาจารย์ก็กำลังเตรียมที่จะทำวัดเย็นในวันนี้นะคะ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีนะคะ และขอสาธุกับทุกท่านค่ะ